วันนี้จัดเป็น LDA ยกสูงตัวแคปมาให้นะคะ สีส้มหล่อๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ราคาขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาท ป้ายแดง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เลยทีเดียว คันนี้หล่อมากนะลูกค้านะ รถใหม่ไมล์น้อยไมล์แค่ สามหมื่น กิโล สีส้มอิฐนะคะ กระจังหน้าโครเมียม มีไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าเดิมๆนะคะ คันนี้เอ่อเบรก เอ บี เอส นะคะสำหรับหน้าฝนเนี่ยสำคัญมากเบรกเบรก เอ บี เอส คือจะเพิ่มความปลอดภัยให้อีกระดับหนึ่งนะแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ คันหน้าเดิมๆนะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับ แผ่นเพจมาร์คช็อคสีชมพูตรงจุดเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นยางแล้วก็แม็กอัลลอยติดรถจากศูนย์นะคะ ซีรีส์ยางคันนี้ สองห้าห้าทับหกห้า นะคะ ขอบสองอ่าขอบ สิบเจ็ด กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้ามจับเป็นโครเมียม คิ้วกันสาดครบสี่มุมนะคะ ภายในคันนี้ได้กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมท เบาะผ้ารอบอ่าเบาะผ้านะคะ ด้านหน้า ด้านหลังได้เบาะหนังเนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอเชื่อมบลูทูธได้มีกล้องถอยให้นะคะบังแดดยังไม่แกะถุงผ้าออกเลยนะคะแล้วก็มีกระจกให้ทั้งสองฝั่ง อย่างนี้คือเลิศมากนะคะ คันนี้เกียร์หกสปีดนะ กุญแจรีโมทนะคะ ตัวรถเดิมไม่แต่งซิ่งไม่แต่งท่อเน้นใช้งานนะ รถใหม่ด้วยแล้วสภาพดีด้วยนะจ๊ะ สำหรับรถคันนี้ผ่อน แปดพันหนึ่ง ฟรีดาวน์ถือว่าราคาไม่แรงเลย ตัวรถเดิมๆ body เดิมๆนะคะ ด้านหลัง รถไม่ได้มีเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มานะคะ ไฟท้ายยังอยู่ครบยังอยู่ดีนะ แล้วก็กันชนท้ายอยู่นี่เลยนะคะ กล้องถอยเพิ่มความปลอดภัยไปให้อีกนะ liner ตรงรุ่นรถไม่มีเบาะไม่มีช้ำไม่มีเจาะ liner มานะจ๊ะ สวยงามนะ มาดูฝั่งคนนั่งอีก ฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็น็อตซอกประตูเดิมๆเลย นี่ เล่มรถยังอยู่ครบทุกอย่างนะคะ ลูกค้านะอ่าสมุดรับประกันนะคะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจ อยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า